สวัสดีค่ะ วันนี้บทความที่อยากจะนำมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ เป็นเรื่อง 6 วิธีฝึกความรักความเมตตาต่อตนเองนะคะ รายละเอียดมีดังนี้นะคะ วิธีที่1นะคะ คือฝึกฝนปล่อยวางความคาดหวัง คืออย่างไรนะคะ คือธรรมชาติของจิตใจอะค่ะ เราจะมีความต้องการอยากเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือไม่อยากเห็นตัวเองเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ รวมถึงเราอาจจะมีความคาดหวังอยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือคาดหวังให้คนอื่นไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้มนุษย์เราจะอยู่กับเรื่องของ expectation หรือความคาดหวัง เกือบตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของความเป็นของมนุษย์ที่อยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยดีกับตัวเราเอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องความผิดอะไรเลยนะคะ เป็นแค่ธรรมชาติหนึ่งของชีวิต เพราะว่าพอเรามีชีวิตเราก็อยากให้ชีวิตเราดีเนาะ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจดีนะคะ ที่เราอยากจะมีชีวิตที่ดี แต่หลายครั้งพอเรามีความตั้งใจอยากให้ชีวิตเราดีเนี่ย บางทีก็เลยไม่เท่าทันความคาดหวังที่บางทีกลายเป็นว่าการที่เราคาดหวังกับสิ่งต่างๆมากเกินไปมันกลายเป็นความทุกข์อะค่ะ คือความอยากให้ชีวิตที่ดีเนี่ยก็เป็นความตั้งใจดีเนาะ แต่บางทีก็เรียกว่าใส่ความคาดหวังเข้าไปเยอะอะค่ะ บางทีมันก็เยอะเกินไปนะคะ จนบางทีมันเลยสิ่งที่ว่า เอ้ย จริงๆบางทีมันก็ไม่ต้องได้ถึงขนาดนี้ก็ได้นะ ชีวิตมันก็ยังโอเคอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นตรงเนี้ยจะต้องมีสติแล้ว ที่จะต้องเริ่มเท่าทันตัวเองอะค่ะ ว่า ถ้าเราเริ่มมีความไม่สบายใจ อาจจะต้องกลับมาถามตัวเอง หรือกลับมาสังเกตตัวเองเนาะ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราคาดหวังอะไรอยู่นะคะ เราคาดหวังอะไรอยู่ แล้วก็ เราลองสังเกตว่า เอ๊ะ เราทุกข์ เรารู้สึกเครียด เรารู้สึกแย่เนี่ย เอ๊ะ หรือเป็นเพราะเราคาดหวังกับอะไรบางอย่างมากเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นถ้าเราเท่าทันตรงนี้สักนิดนึงนะคะ ว่า เอ๊ะ เรากำลังคาดหวังอะไรมากไปไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สติเนี่ยเขาเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้เท่าทันว่าบางครั้งเราก็มีความคาดหวังหรือความต้องการที่บางครั้งมันก็อาจจะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ปัญญาทางใจมันจะเกิดเนาะ บางทีใจมันจะเริ่มเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละว่า เอ๊ะ บางทีเราก็คาดหวังเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดความปล่อยวางได้นะคะ ได้มากขึ้นของจิตใจนะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลับมาคาดหวังได้อีกเนาะ ธรรมชาติของใจมันก็จะอยากได้อะไรดีๆ ฉะนั้นสติจึงต้องมาเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ สติต้องมาเรื่อยๆบ่อยๆ คือแบบว่ามาครั้งเดียวมันไม่พอเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอขาดสติมันก็กลับมาอีกแล้ว ความคาดหวังเกินเหตุอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นก็ต้องหมั่นรู้เท่ารู้ทันบ่อยๆนะคะ เพื่อใจจะได้ปล่อยสิ่งนั้นออกไปได้ไวขึ้นไวขึ้นไวขึ้น สิ่งที่เป็นความคาดหวังที่มากเกินไปนะคะ ฉะนั้นข้อ1นะคะหมั่นฝึกสติเท่าทันความคาดหวังนะคะแล้วก็อยากให้หมั่นตระหนักบ่อยๆนะคะโดยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะคะว่าทุกๆสิ่งเนี่ยไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เอาตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยทุกๆสิ่งไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะแต่ว่ามีแต่ใจเราที่คาดหวังมากเกินจริงนะคะในหลายๆครั้งนะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีสติเท่าทันนิดนึงเนี่ยมันจะปล่อยได้คือไม่ได้แปลว่าทุกสิ่งที่เราคาดหวังมันจะเป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะคือบางเรื่องมันก็สมเหตุสมผลเนาะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ท่านมีสติเพราะว่าบางเรื่องมันก็ไม่สมเหตุสมผลเหมือนกันคือมันอาจจะมากไปหรือกดดันตัวเรามากไปหรือกดดันคนอื่นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งทุกข์กันไปหมดแล้วตรงนี้อาจจะต้องถอยมาเป็นบุคคลที่3มองมานิดนึงเพื่อฝึกให้ใจเรา เห็นอะไรที่กว้างขวางขึ้นนะคะเราเห็นอะไรตามจริงมากขึ้นไม่ได้ยึดเอาแต่ความคิดหรือความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะคะซึ่งถ้ายึดมากไปก็จะเป็นภาวะที่เรียกว่าเราหลงกับความต้องการของตัวเรานะเขาอยู่ภาวะที่หลงแล้วก็ นั่นแหละค่ะก็คือเป็นภาวะที่เรียกว่าไม่ทันรู้ตัวหรือขาดสตินั่นเองนะคะ ฉะนั้นฝึกมีสติเพื่อได้ปล่อยวางความคาดหวังหลายๆครั้งที่บางทีมันมากเกินไปนะคะทั้งมีต่อตัวเราหรือมีต่อคนอื่นนะคะจนกระทั่งเกิดความทุกข์ไปโดยใช่เหตุนะคะ อันที่2คือฝึกฝนใจดีกับตัวเองยังไงนะคะคืออยากให้มันฝึกสติรู้เท่าทันความคิดด้านลบกับตัวเองนะคะคือธรรมชาติของมนุษย์อย่างที่บอกพอเราคาดหวังกับตัวเองเราอยากให้ตัวเองได้ดี อย่างแต่ที่กล่าวไปในข้อหนึ่งแล้วเนาะอีกด้านหนึ่งก็คือเราก็จะมีไม่พึงพอใจตัวเองถ้าเราไม่เป็นในแบบที่เราต้องการนะคะ คือเช่นบางทีเราก็จริงๆเราก็จะมีพล็อตเนาะว่าเอาเราควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ชีวิตเราก็จะดีกว่านี้เนาะแต่หลายๆครั้งมันอาจจะไปไม่ได้แบบนั้นด้วยเหตุปัจจัยพอเราไม่สมหวังกับตัวเองเราก็อาจจะมีมุมมองกับตัวเองในเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเราอาจจะมีความคิดในเชิงลบเช่นด่าตัวเองตัดสินตัวเองตำหนิตัวเองอะไรแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สำคัญเนาะที่จะต้องมีสติและรู้ตัวว่าเรากำลังเผลอแบบด้อยค่าตัวเองอยู่หรือเปล่าเรากำลังเผลอ ด่าตัวเองตำหนิตัวเองหรือขยายอารมณ์ขยายความคิดด้านลบของเราให้มันใหญ่โตไปหรือเปล่าอะไรพวกนี้ค่ะอาจจะต้องฝึกเท่าทันตรงนี้เนาะเพื่อเราจะได้ลดละเลิกความคิดด้านลบกับตัวเองลงบ้างนะคะ เขาก็สติมาปัญญาเกิดเหมือนเดิมเนาะพอสติมามันก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยบางทีเราก็ขยี้ตัวเองเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้อยค่าตัวเองเกินไปไหมอะไรแบบนี้เนาะก็จะช่วยให้ ใจมันเริ่มเห็นนะเห็นตามจริงว่าเราก็เยอะ ขยี้ตัวเองเยอะไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง หลายคนที่พอฝึกสติก็จะพอทันตรงนี้เนาะก็เบาลงไปเยอะเลยนะคะแล้วก็พบว่าทุกข์น้อยลงไปเยอะเลยอะค่ะแล้วเริ่มเห็นตัวเองตามจริงเริ่มเห็นตัวเองมีคุณค่านะคะเรียกว่า self esteem ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ ข้อ3นะคะเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์นะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะคือ อย่างที่บอกพอเราอยากให้ตัวเองดีเนาะเพราะเราหวังดีมากเลยหวังดีจนบางทีมากมันหวังมากไปเหมือนกันเนาะแล้วก็เลยคาดหวังเรื่องความสมบูรณ์แบบที่ความสมบูรณ์แบบเอาเข้าจริงๆนะแต่ละคน10คนมันก็มี10สมบูรณ์แบบเนาะเพราะแต่ละคนก็มีพล็อตในใจไม่เหมือนกันลองถามความสมบูรณ์แบบไปเลยนะคะเราถามเพื่อนเราอีก 3-4 คนที่เรารู้จักก็ได้ค่ะ แต่ละคนก็จะมีภาพความสมบูรณ์แบบไปต่างๆนานาอาจจะมีมุมคล้ายกันบ้างแต่ก็ไม่ได้เป๊ะทุกองศานะคะ มันก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกัน ฉะนั้นความสมบูรณ์แบบที่แต่ละคนคิดเนี่ยเอาเข้าจริงก็คือความปรุงแต่งชนิดหนึ่งนะคะความปรุงแต่งชนิดหนึ่งฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความจริงข้อนี้เนี่ยบางทีเราก็จะได้อินกับสิ่งที่เราปรุงแต่งเนี่ยน้อยลงไปสักนิดหนึ่งเพราะบางทีถ้าเราไม่เห็นมันว่ามันเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งเนี่ยบางทีเราก็อินกับมันเหลือเกินนะคะอินกับมันเหลือเกินจนกระทั่งยอมรับ ความเป็นจริงตามธรรมชาติไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอินกับภาพความสมบูรณ์แบบในความปรุงแต่งของเรา จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ว่า เอ้ยมันก็เป็นธรรมชาติละกันใช้คำนี้เป็นธรรมชาติและจริงๆถ้าในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพียงแต่ทุกอย่างมันก็สมบูรณ์ในแบบของมันใช้คำนี้แล้วกันทุกอย่างมันสมบูรณ์ในแบบของมันคือมันก็เป็นแบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่าพอเราเนี่ยเอาภาพในหัวเราไปตัดสินน่ะแล้วพอมันไม่เหมือนน่ะไม่เหมือนกับภาพปรุงแต่งในความคิดหรือในใจเราเนี่ยเราก็ตัดสินว่าไอ้สิ่งเนี้ยไม่สมบูรณ์แบบซึ่งความเป็นจริงก็คือถ้าเราเข้าใจธรรมชาติที่มันเป็นอย่างที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นมองสิ่งต่างๆว่ามัน เป็นไปตามธรรมชาติตามที่เป็นตามเหตุปัจจัยเนี่ยค่ะมันก็สมบูรณ์ในแบบของมันแล้วแหละใช่ไหมคะเพราะว่าสมมติต้นกระบองเพชรมันก็เกิดมาก็ต้องเป็นหนามๆหนามๆแบบนี้แหละแล้วก็แต่ละต้นก็อาจจะมีทรงต่างกันไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็คงจะแบบไม่สมบูรณ์แบบในเชิงแบบ เหมือนโมเดลต้นกระบองเพชรที่อาจจะหูเป๊ะมากทุกองศา ต้นจริงมันก็อาจจะไม่เป๊ะทุกองศาแต่นั่นคือความจริงนะคะแล้วมันก็สมบูรณ์ในแบบของมันที่มันเป็นนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่พอเรามีภาพของสมมติเรามีภาพโมเดลกระบองเพชรที่เป๊ะทุกองศาไปใส่ปุ๊บมันก็จะทำให้ กระบองเพชรตัวจริงกลายเป็นหมองไปเลยอะไรเงี้ยถ้าเราอินกับกระบองเพชรโมเดลมากไปอะไรเงี้ยเนาะฉะนั้นตัวเราเหมือนกันถ้าเราอินกับโมเดลของตัวเรามากไปจนไม่ดูตัวเราตามความเป็นจริงเนี่ย มันหรือไม่ได้ให้ค่าหรืออินมากจนกระทั่งเอาทุกสิ่งที่มันไม่เป๊ะตามโมเดลที่เราอยากเห็นตัวเองเป็นเนี่ย นั่นแหละค่ะเราก็กำลัง ไม่ยอมรับกับสิ่งที่เป็นตรงนี้เราไม่เข้าใจความเป็นจริงของความสมบูรณ์แบบของธรรมชาตินะคะว่าจริงๆมันสมบูรณ์ในแบบของมันที่มันเป็นแล้วแหละตามเหตุปัจจัยเพียงแต่ว่าถ้าเราคิดว่าตรงจุดไหนที่เราอยากจะดูแลให้มันดีขึ้นปรับให้มันดีขึ้นด้วยอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็ทำไปนะคะแต่ว่าไม่ใช่การไปแบบ ตัดสินด้อยค่าหรือ ใส่ความรู้สึกเชิงลบกับมันนะคะซึ่งอันนี้แปลว่าเราไม่ได้เคารพธรรมชาติอย่างที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์อย่างที่เป็นเนาะด้วยการอีกด้านหนึ่งคืออาจจะต้องฝึกเรื่องการฝึกฝนการชื่นชม การขอบคุณอะไรอย่างไรบ้างนะคะชื่นชมขอบคุณตัวเราอันนี้สำคัญนะคะหลายคนจะรู้สึกการขอบคุณชื่นชมตัวเองเป็นเรื่องแปลกๆก็แปลกจริงอะค่ะเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ฝึกเรื่องนี้แล้วก็มนุษย์ส่วนใหญ่ก็เลยมีปัญหาหนึ่งร่วมๆกันก็คือ ไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าตัวเองต้องรอคนอื่นมาชื่นชม กลายเป็นว่าหลายคนทุกข์เพราะว่าไม่ค่อยมีใครชมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามนุษย์เราได้มีการฝึกขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฝึกที่จะชมตัวเองขอบคุณตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้เราได้อาหารใจจากตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็จะทุกข์จาก คนอื่นน้อยลงนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าข้างในเรามีความอิ่มอยู่เหมือนกันในเรื่องความรู้สึกดีๆที่เราเห็นจากด้วยตัวเราเองไม่ต้องรอคนอื่นมารับประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือการชื่นชมตัวเองไม่ใช่การอวยตัวเอง จนแบบทำให้หลงตัวเองนะคะคนละเรื่องนะคะการชื่นชมตัวเองคือการเห็นคุณค่าตัวเราในแบบที่เราเป็นนะคะเช่นเราเป็นคนมีความรับผิดชอบเนี้ยเราสามารถที่จะชื่นชมตัวเองและขอบคุณตัวเองในเรื่องนี้ได้เลยนะคะสมมติคนมีประเด็นเนี้ยมีคุณสมบัติที่ดีในเรื่องนี้เราเป็นคนมีความรับผิดชอบฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็ให้อะไรเรามาตั้งมากมายใช่ไหมคะทำให้เรามีงานมีการมีคนที่ มอบหมายงานให้เราหรือว่ามีสิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นมากมายจากการที่เรามีความรับผิดชอบหรือเราเป็นคนใจดีอย่างเงี้ยก็เราก็ได้สิ่งดีๆจากสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตหลายอย่างมันก็มีอยู่จริงอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการอวยยศตัวเองเกินเหตุเนาะมันเป็นตามจริงฉะนั้นหมั่นที่จะฝึกฝนชื่นชมและขอบคุณตัวเองในแบบที่เรามีจริงซึ่งอันเนี้ยมันจะได้ self-esteem ซึ่งในความเป็นจริงของมนุษย์มนุษย์เยอะมากที่ด้อยค่าตัวเองนะคะแบบ จริงๆตัวเองมีข้อดีตั้งเยอะแยะมากมายแต่ discredit ตัวเองหมดเลยนะคะไม่ให้เครดิตตัวเองเลยพอตัวเองทำอะไรได้ดีก็บอกว่ามันก็ ต้องทำแล้วแหละมันไม่ทำไม่ได้นี่หรือมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะใครเขาก็ทำกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นการ ด้อยค่าตัวเองหรือว่าบางทีมองสมมติสอบผ่านก็บอกอ๋อเป็นเพราะว่าหลักสูตรเป็นแปลกๆทำให้เราสามารถสอบผ่านได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แปลว่าเราไม่ได้ให้เครดิตตัวเองเลยอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จึงสำคัญมากที่เราต้องเห็นคุณความดีในแบบที่เรามีอยู่จริงไม่ใช่ไปนั่งกดข่มด้อยค่าตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะชื่นชมและขอบคุณคนรอบตัวด้วย อันนี้ก็สำคัญหลายคนบางทีก็อาจจะชมตัวเองหรือเห็นค่าตัวเองจนลืมไปว่าคนอื่นรอบตัวก็มีดีเหมือนกันอันนี้บางคนก็กลายเป็นว่าเฮ้ยฉันน่ะดีๆแล้วก็อาจจะไม่เห็นคุณค่าของคนที่มีอยู่ในชีวิตซึ่งอันนี้ก็ไม่ควรนะคะฉะนั้นการที่เราจะชื่นชมขอบคุณเนี่ยอยากให้ทำ3สิ่งคือ self ตัวเรา Other คือคนใกล้ตัวเรา คนใกล้ชิดเราและ context คือบริบทเรา ฉะนั้นเราอย่าลืมที่จะหมั่นชื่นชมขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ในชีวิต เพราะว่าเราไม่มีทางอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ ฉะนั้นสิ่งดีๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับ3สิ่งนี้ใหญ่ๆอ่ะ1ตัวเราเองคือ self 2คือ other คือคนใกล้ชิด และ3คือ context คือบริบทนะคะ หรือสังคมแวดล้อมเราเนี่ยแหละโลกใบนี้แหละที่ทำให้เราได้สิ่งนี้มาทำให้ชีวิตเรามาถึงวันนี้ได้นะคะอ่ะฉะนั้นก็อย่าลืมชื่นชมขอบคุณ3สิ่งนี้ self คือตัวเรา other คือคนใกล้ชิดคนสำคัญในชีวิตรอบๆเรา แล้วก็ context คือบริบทรอบตัวเรานะคะฉะนั้นใจที่มีคุณภาพดีคือใจที่สามารถเห็นสิ่งดีๆในทุกวันนะคะ แม้สิ่งนั้นจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าใจที่คุณภาพดีก็จะเห็นนะคะ และอันนี้แหละคือการมีความรักความเมตตากับตัวเองใจเราก็จะมีความสุขมีคุณภาพที่ดีนะคะ เพราะการมีความรักความเมตตากับตัวเองก็เพื่อให้ใจเรามีคุณภาพใจที่ดี และจะมีความสุขแบบคุณภาพนะคะ อ่ะข้อ4นะคะหมั่นดูแลตนเองและไม่สปอยตนเอง อันนี้สำคัญ การหมั่นฝึกสติรับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเรา อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้รู้หรอกว่าจริงๆฉันต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง หรือลงมือทำอะไรให้ตัวเอง เพราะอาจจะเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติด้านหนึ่งที่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ถ้ามากเกินไปก็มีผลเสีย เพราะว่ากลายเป็นว่าบางคนเนี่ยคิดถึงแต่คนอื่นจนลืมตัวเองไปเลย ซึ่งไม่เหมาะสมนะคะไม่เหมาะสมเพราะสุดท้ายคนที่ทุกข์ก็คือตัวเรา เพราะเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีชีวิตจิตใจ มีจิตวิญญาณ มีความต้องการที่จะมีความสุข มีความต้องการที่ต้องการการดูแลเช่นกันนะคะ ฉะนั้นคนที่มีจิตใจที่ healthy หรือมีคุณภาพใจที่ดีก็ต้องไม่หลงลืมตัวเองด้วยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนข้อเมื่อกี้คือ อย่าลืมที่จะหมั่นดูแลและใส่ใจนะคะ ตัวเรานะคะ และ อีกสองส่วนที่สำคัญคือ other และ context ฉะนั้นการหมั่นดูแลตัวเองเนี่ยก็คือการมีสติรับรู้ความต้องการในส่วนของตัวเองคือ self นะคะว่าเรา รู้สึกยังไงต้องการอะไร แล้วก็อย่าลืมใส่ใจที่จะให้ความสำคัญดูแลตัวเองให้มีความสุขเนาะแล้วก็ other คือคนสำคัญใช่ไหมคะแล้วก็ context คือบริบทฉะนั้นถ้าคนที่มีใจที่ healthy ในเรื่องการดูแล มีคุณภาพใจที่ดีของการดูแลก็จะดูแลให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจความต้องการของ3สิ่งนี้อย่างเหมาะสมนะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมที่จะลงมือทำด้วยบางคนรู้นะ รู้ว่าฉันต้องการสิ่งนี้แหละร่างกายฉันต้องการการออกกำลังกายแล้วนะแต่ ไม่ทำ หรือว่าร่างกายฉันก็ต้องการอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนะรู้นะแต่ไม่ได้ทำอ่ะเหล่านี้เป็นต้นเนาะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ลงมือทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะแต่อันนี้ต้องให้ข้อคิดนิดนึงให้สตินิดนึงว่าการหมั่นดูแลตัวเองไม่ใช่การสปอยตัวเองนะคะหลายคนเข้าใจผิด ว่าหมั่นดูแลตัวเองคือการตามใจตัวเองเลยซึ่งไม่ใช่การตามใจตัวเองไปเลยเนี่ยบางทีก็ไม่ถูกต้องนะคะถ้าการตามใจนั้นมันทำให้ชีวิตเราแย่ลงเช่นเรามีงานต้องทำแต่เราไม่อยากทำงานเราก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆนั่งเล่นโซเชียลนั่งดูซีรีส์อะไรเงี้ย มันคือความสุขใช่ไหมเพราะเรานั่งเล่นโซเชียลซีรีส์เพราะนั่นคือความต้องการของเราเรามีความสุขเราชอบสิ่งนี้เราไม่ได้อยากทำงานนี่แต่สุดท้ายชีวิตเราจะยากลำบากนะคะเพราะว่างานไม่เสร็จงานไม่เสร็จนี่ก็แย่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นการที่เราจะรักตัวเองอย่างถูกวิธีเนี่ยก็ต้องให้เหมาะสมแล้วก็ healthy คือ บางเรื่องเราอาจจะต้องยอมลำบาก สักหน่อยหนึ่งเพื่อให้ชีวิตข้างหน้าของเราเนี่ย มันโอเคจริงๆไม่ใช่แบบมีความสุขสั้นๆแล้วก็ทิ้งแล้วก็ ทำให้เกิดความทุกข์ระยะยาวเช่นถ้าเรามีความสุขสั้นๆแต่ความทุกข์หลังจากนั้นระยะยาวเนี่ยเขาไม่เรียกการดูแลตัวเองแล้วเขาเรียก spoil ตัวเอง นอกจากเรื่องงานก็คือออกกำลังกายบางคนรู้สึกออกกำลังกายเป็นเรื่องยากลำบากกับชีวิตฉันอยากจะนอนฉันอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ spoil ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายบางคนก็เนี่ยแหละน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆสุขภาพแย่เพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองที่มัน healthy นะคะฉะนั้นการหมั่นดูแลตัวเองไม่ใช่การ spoil ตัวเองฉันต้องแยกให้ดีๆนะคะเนี่ยสำคัญมากนะคะ ข้อ5นะคะอย่าลืมจัดเวลาแสดงความรักความเมตตาของต่อตัวเองในทุกๆวัน ชีวิตในแต่ละวันที่วุ่นวายจนเราอาจจะหลงลืมให้ความรักความเมตตากับตนเองฉะนั้นจัดเวลาให้ตัวเองสักนิดนึงนะคะอย่างไรนะคะก็ดังนี้เลยนะคะ ก็คือชีวิต อย่างดังนี้เลยนะคะก็คือ เราเนี่ยสมมติเวลาเรา24ชั่วโมงเนาะ ช่วงระหว่างช่วงกลางวัน เราก็วุ่นวายกับงานมากมากมากแล้วอะไรเงี้ยเนาะฉะนั้นพอกลับบ้านมีเวลาก่อนนอนสักนิดนึง5นาที10นาทีเนาะเราจัดเวลาให้ตัวเองสัก5นาที10นาทีนะคะคือต้องจัดนะถ้าไม่จัดเวลามันจะหายไปเลยนะหายไปเลยมันก็จะถูกกลืนไปกับอะไรอะไรก็ไม่รู้เนาะฉะนั้นเราก็ต้องจัด5นาที10นาทีนี้ว่าเอ้ยเราจะให้เวลากับตัวเองอะไรได้บ้างที่เราอยากจะ ทำอะไรที่ทำให้ชูใจทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองซึ่งอันนี้เคยคุยกับเคสหนึ่งนะคะคือเขาเป็นคุณแม่บ้านแล้วก็ดูแลคนในบ้านคุณลูกคุณสามีอย่างดีมากงานเนี้ยบนะคะดูแลกิจการที่บ้านแบบดีมากแต่ว่าทำอย่างนี้มาเป็น20ปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองลึกๆไม่ค่อยมีความสุขจริงๆเขาก็มีความสุขในการดูแลสามีและลูกแล้วก็ดูแลบ้านนะแต่คล้ายๆมันมีบางอย่างหายไปอ่ะมีบางอย่างหายไปทางใจแล้วรู้สึก ข้างในใจมันแห้งแล้งอะค่ะที่พอคุยไปลึกๆก็คือเขาไม่เคยมีเวลาให้ตัวเองเลยคือทั้งวันเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่พลีชีพให้ทุกคนหมดเลยให้คุณลูกคุณสามี งานที่บ้านกิจการที่บ้านหมดเลยแต่พอถามแล้วเขามีเวลาที่จะดูแลใจดูแลอะไรที่เป็นความสุขของตัวเองจริงๆเลยแบบที่อยากทำเนี่ยมีไหมไม่มีเลยนะคะแล้วก็เลยถามเขาว่าเขาจริงๆเขาอยากทำอะไรบ้างเนาะในแต่ละวัน พอถามไปเขาบอกจริงๆเขาอยากจะมีเวลานั่งฟังเพลงที่เขาชอบฟังอะไรเงี้ยอยากจะแบบโล่งๆอ่ะคือไม่ต้องทำงานนู่นนั่นนี่แบบบางทีเขาก็เปิดเพลงฟังไปตอนทำงานบ้างนะแต่มันก็ไม่ได้ฟังแบบเต็มๆไงเพราะว่ามันก็จะต้องโฟกัสไปที่งานนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะ คือไม่มีเวลาที่จะแบบดื่มด่ำกับเพลงที่ตัวเองชอบ หรือดูซีรีส์ที่ตัวเองอยากดูจริงๆ ไม่มีเลยนะคะ ในชีวิตของเขา 20 ปีที่ผ่านมา จากนั้นก็เลยบอกโอเค ถ้างั้นเขาจัดเวลาให้ตัวเองได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ตอนแรกขอเขาสักวันละ 5 นาทีได้ไหมที่จะอาจจะเปิดเพลงที่ตัวเองชอบแล้วก็อยู่กับมันจริงๆ โดยที่แบบ time out ตัวเองออกจากสิ่งรอบตัวเลยอ่ะ คือ zero contact จากคนรอบตัวไปเลยอ่ะ 5 นาทีต่อวันได้ไหม ซึ่งตอนแรกเขาก็ยังอึกอักอึกอักเลยนะ 5 นาทีเขายังรู้สึกลำบากใจที่จะแบบจัดให้ตัวเองเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นก็ต้อง บอกเขาว่าไม่ได้ ยังไงก็ต้องจัดนะคะ แต่ให้เขาอึกอักลำบากใจ แต่ว่าจิตใจเขาตอนนี้ต้องการแล้วมันโหยหามากมาก โหยหาจนกระทั่งทุกวันนี้เขาไม่มีความสุขไปแล้วอะค่ะ ฉะนั้นตรงนี้จึงสำคัญเนาะที่เราควรจะเติมความสุขให้กับจิตใจเรากับจิตวิญญาณของเราเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันแห้งเหี่ยวไปหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ให้เวลาให้เขาเจียดเวลาให้ตัวเองอย่างน้อย 5 นาที 10 นาทีต่อวัน หลังจากนั้นเคสนี้เขาก็ทำอย่างนี้จริงๆนะคะ เขามีเวลาให้ตัวเองตอนแรก 5 นาที ตอนหลังเขาก็ขยายขึ้นมาเนาะ 10 นาที ซึ่งก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะ มีเวลาสัก 10 นาที ฟังเพลงที่ตัวเองชอบ มีความสุขแบบเต็มๆ แบบไม่ต้องพะวงเรื่องงาน คือตัดงานออกไปก่อน 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกดี มีความอิ่มใจ แล้วก็สีหน้าดูสดชื่น แววตามีความสุขมากขึ้น ครั้งแรกที่เจอแววตานี้ดูแห้งแล้งมากเลยนะคะ โอเค นะคะ ข้อ6นะคะ ก็ไอ้ข้อ5นะคะ เมื่อกี้ก็คือจัดเวลาแสดงความรักความเมตตากับตัวเองในทุกวันนะคะ ของท่านอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะ อาจจะมีเวลาจิบเครื่องดื่มเบาๆ สัก5นาที10นาทีต่อวันแบบมีความสุขกับมันจริงๆ แบบเอาเรื่องอื่นวางลง เรื่องที่พะวงวางลงอยู่กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆ แบบอิ่มๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ บางทีบางคนก็ทำนะ แต่ใจไม่ได้อยู่กับมันนะ ก็ไม่อิ่มเนาะ มันจะไม่อิ่ม ฉะนั้นวางสิ่งอื่นลงไปก่อน แล้วอิ่มๆกับสิ่งที่ตัวเองทำแบบตัดเรื่องอื่นไปก่อนนะ ฉันจะมีเวลาเซตเวลาและให้ตัวเองแบบมีความสุขกับสิ่งนี้ หรือบางคนมีเวลาไปเดินเล่น อยู่กับธรรมชาติที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย สัก5นาที10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงต่อวันก็ยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจัดได้สักเป็นชั่วโมงก็ยิ่งดีเลยนะคะ มันจะยิ่งอิ่ม ยิ่งใจมันจะยิ่งมีเวลาที่ได้ละเลียดความสุขที่ตัวเองอยากมีแบบที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเหล่านี้เราอย่าลืมเติมกำลังใจให้ตัวเองนะคะ หรือบางคนจะใช้วิธีนี้ก็ได้ บางคนใช้วิธี self talk ส่องกระจกแล้ว ขอบคุณตัวเอง ส่องกระจกแล้วให้กำลังใจตัวเอง การพูดจา self talk พูดกับตัวเองหน้ากระจกเนี่ยช่วยเยอะนะคะ มันบางคนก็ไม่มีเวลาคุยกับตัวเองเลยเนาะ การคุยกับตัวเองเป็นเรื่องดีนะคะ self talk นะคะจิตวิทยา เพราะว่ามันทำให้เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเอง ทำให้เราได้มีเวลากลับมาใส่ใจสารทุกข์สุขดิบตัวเอง ซึ่งดีมากนะคะ มันเป็นหนึ่งในการเติมอาหารใจให้กับตัวเราเอง การกลับมา self talk ตัวเองมันได้อาหารใจหลายหมู่เนาะ มันถึงการมันได้การแสดงความรัก ความใส่ใจ การเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ การยอมรับตัวเราในแบบที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันคือการเติมคำชื่นชม เติมคำดีๆให้ตัวเองนะคะ เหล่านี้เป็นพลังใจมากนะคะ ฉะนั้นข้อ5นะคะ ฉะนั้นท่านอย่าลืมจัดเวลาให้ตัวเองนะคะ จะเป็นหลักนาทีหรือหลักชั่วโมงได้เลยนะคะ ที่จะมีเวลาเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในตารางเลยเนาะ ที่เราจะต้องมีเวลาให้ เวลากับตัวเองในการแสดงความรักความเมตตากับตัวเองในทุกๆวันนะคะ ข้อ6นะคะหมั่นรับรู้ลมหายใจเข้าออกช้าๆบ่อยๆนี่สำคัญมากหลายคนก็ จะแบบไม่ค่อยได้ฝึกอันนี้แต่การฝึกอันเนี้ยการกลับมาเชื่อมโยงกับลมหายใจเข้าออกช้าๆบ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้ใจเราสงบและมั่นคงขึ้นใจจะมีพลังมากขึ้นใจเนี่ยจริงๆใจมันต้องการที่อยู่ตลอดเวลานะคะพอเราไม่ได้จัดที่อยู่ให้เขาแบบดีๆเนี่ยใจมันก็จะไปเกาะความคิดเกาะอารมณ์เกาะความต้องการ อะไรเงี้ยหรือเกาะหรือใจก็ไปเกาะคนอื่นคือไปยึดติดคนอื่นเนี่ยนะคะแต่การไปเกาะสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสทุกข์สูงมากเพราะว่าไอ้ความคิดก็ คิดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเป็นความคิดชนิดที่ฟุ้งซ่านเนอะมนุษย์เราฟุ้งซ่าน เยอะนะคะคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเนี่ยเยอะมากแล้วก็ความคิดฟุ้งซ่านก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นความคิดชนิดที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วพอใจไปอยู่กับความคิดที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยจะฟุ้งซ่านวุ่นวายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดอะไรจนกระทั่งบางคนนี่เรียกว่าทุกข์จากความคิดเนี่ยแหละเยอะมากเลยนะคะหรือบางทีใจก็ไปเกาะกับอารมณ์เนาะอารมณ์ก็พาเราขึ้นขึ้นลงลงเป็น roller coaster เลยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวฟูเดี๋ยวแฟบเดี๋ยวฟูเดี๋ยวแฟบอยู่อย่างนี้เนาะหรือบางคนก็ดิ่ง down ไปกับอารมณ์ที่มันพาเราไปแบบสุดลูกหูลูกตาเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีใจก็ไปเกาะกับความต้องการแบบ ความคาดหวังบางทีก็อย่างที่บอกเนาะเหมือนข้อแรกเนาะไปความคาดหวังความต้องการที่แบบ ต้องอย่างนั้นต้องได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งใจมันแบบ จนมันเครียดจนมันทุกข์มันกดดันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไป เรียกว่าอยากคือทำอะไรปุ๊บความต้องการมันมารออยู่ตรงนี้แล้วอะไรมันกดดันไปหมดเลยนะคะถ้าไม่รู้ตัวก็ทุกข์แล้วก็เครียดมากแล้วเป็นตัวตึงหมดเลยนะตึงแบบตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปยึดติดคนอื่นเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้เพราะว่า มันก็เนี่ยแหละหลายคนก็ไปยึดติดคนแล้วก็ไปเขาไปยึดติดคนอื่นว่าคนอื่น เป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขเนาะพอเขาไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยเราจะทุกข์แล้วเราก็เผลอคาดหวังกับคนอื่นและตรงเนี้ยก็กลายเป็นสาเหตุหนึ่งของความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเพราะว่าเราไปคาดหวังกับคนอื่นเพราะว่าเราคาดหวังให้เขาเป็นก้อนความสุขกับเราอะแต่พอเขาไม่เป็นอะพอเขาไม่เป็นอย่างที่เราอยากได้เนี่ยโอ้โหเราก็เดือดร้อนแหละเราก็ไปคาดหวังกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็จะไปบอกให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือไปบงการเขาให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือไปตัดพ้อเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วเนาะฉะนั้นจริงๆอะใจมันแค่ต้องการที่เกาะมันก็แต่ว่าพอมันเกาะผิดที่มันก็เลยสร้างความวุ่นวายไปหมดทั้งข้างในเราเองปั่นป่วนแล้วก็ไปปั่นป่วนคนอื่นด้วยอย่างที่กล่าวเนาะฉะนั้นเราหาที่เกาะให้ใจสักนิดหนึ่งที่คุณภาพดีหน่อยก็คือเกาะ กับร่างกายเราเนี่ยแหละดังนั้นการกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าออกบ่อยๆให้พาใจเนี่ยกลับมากับพากันเขาเรียกพาใจกลับบ้านเนาะกลับมาที่บ้านเราเนี่ยบ้านก็คือกายใจเนาะ ฉะนั้นพากลับมาที่ฐานกายเนาะเพราะฐานใจบางทีมันวุ่นวายที่บอกพากลับมาอยู่กับฐานกายเบาๆ ฐานกายก็อย่างเช่นการกลับมารับรู้ลมหายใจเข้าออกช้าๆเบาๆอะไรเงี้ยใจก็จะแบบ นิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนะคะสังเกตนะคะเวลาเราคิดเครียดคิดกังวลเนี่ยพอใจเรากลับมาอยู่กับลมหายใจสักพักหนึ่งอ่ะใจมันจะนิ่งนิ่งนิ่งสงบขึ้นอ่ะนิ่งนิ่งนิ่งสงบขึ้นฟุ้งซ่านน้อยลง มากๆเลยนะคะลดความวุ่นวายลงไปเยอะใจก็จะมี มีกำลังอะค่ะพอใจที่นิ่งๆขึ้นใจจะมีกำลังตอนที่ใจอยู่กับความปั่นป่วนไม่ว่าจะเป็นอยู่กับความคิดอยู่กับอารมณ์อยู่กับความต้องการหรือไปอยู่กับคนอื่นเกาะคนอื่นเนี่ยใจมันจะปั่นป่วนวุ่นๆวายๆแล้วก็หมดแรงเนาะแต่พอใจกลับมาอยู่กับลมหายใจสักพักหนึ่งต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ1นาที2นาที5นาที10นาทีหรือเป็นชั่วโมงเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าเอ้ยใจมันแบบมีแรงอะใช้คำนี้ใจมันมีแรงขึ้นมาแล้วก็มีพลังนะคะมีพลังขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฉะนั้นตรงนี้ก็ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่มีความหมายเนาะฉะนั้นเราอย่าลืมพาใจกลับมาบ้านนะคะบ้านของเราก็คือลมหายใจนั่นแหละที่นะที่มีอยู่แล้วเข้าออกนะเราแค่พาใจกลับมารับรู้ลมหายใจชีวิตเราก็ดีขึ้นจากใจที่สงบขึ้นมั่นคงขึ้นมีพลังมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ถนัดการกลับมารับรู้ลมหายใจพากลับมาฐานกายอื่นๆก็ได้นะคะเช่นเวลาที่ร่างกายเราเคลื่อนไหวเรารับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายเช่นเวลาร่างกายมีการเดินมีการขยับตัวมีอะไรเงี้ยเรากลับมารับรู้ร่างกายบ่อยๆนะคะใจมันจะวอกแวกวอกแวกไปกับความคิดกับอารมณ์กับอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นธรรมดาหรือกับความต้องการความคาดหวังมันจะวอกแวกไปกับสิ่งนั้นหรือไปวอกแวกวอกแวกกับคนอื่นเนี่ยก็รู้เนื้อรู้ตัวนะสติคือการรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาว่าใจกำลังไปอยู่ที่ไหนบ้างแหละพอรู้ตัวขึ้นมาปุ๊บพาใจกลับบ้านนะพาใจกลับบ้านกลับมาอยู่กับร่างกายนะอะไรเงี้ยอาจจะกลับมาอยู่กับลมหายใจเบาๆหรือกลับมาอยู่กับการขยับร่างกายนะคะเช่นการเดินการขยับตัวอะไรเงี้ย จังหวะที่ใจกลับมาอยู่กับร่างกาย แวบนั้นน่ะใจจะสงบขึ้นแวบนั้นน่ะใจจะสงบขึ้นแล้วเราก็พากลับมาเรื่อยๆบ่อยๆหลายๆแวบหลายๆแวบหลายๆแวบนะคะบางคนก็ฝึกจนกระทั่งมันอยู่กันแบบอยู่กับร่างกายได้ต่อเนื่องต่อเนื่องนานขึ้นหลักนาทีหลักชั่วโมงเนี่ยก็พบว่าใจสงบขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ฝึกกับการมีสติรู้เนื้อรู้ตัวไปด้วยเนี่ยก็โอ้โหคือที่สุดละใจจะทั้งมีปัญญาสติคือปัญญาเนาะใจทั้งมีปัญญามากขึ้นแล้วก็ใจก็มีกำลังมากขึ้นจากการที่รับที่ไม่วอกแวกมากนะคะ ค่ะก็อันนี้ก็เป็น6วิธีนะคะที่เราจะฝึกให้ส่งความรักความเมตตากับตนเองนะคะ ทวนนะคะ1ฝึกฝนปล่อยความคาดหวังนะคะ2ฝึกฝนใจดีกับตัวเองนะคะ3ฝึกเข้าใจความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์เพราะจริงๆทุกอย่างมันสมบูรณ์ในแบบของมันแล้วนะคะ4หมั่นดูแลตนเองและไม่สปอยตนเองนะคะ5จัดเวลาแสดงความรักความเมตตากับตัวเองในทุกๆวันและ6หมั่นรับรู้ลมหายใจเข้าออกบ่อยๆหรือหมั่นรับรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายบ่อยๆพาใจกลับมาอยู่กับ บ้านที่สงบและมั่นคงนะคะแล้วก็ทั้ง1 2 3 4 5 6คือการมีสติกำกับนะคะคืออย่าลืมที่จะมีสติเท่าทันสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะคะความคาดหวังนะคะ หรือว่าความวุ่นวายใจอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหมือนรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะคะ นั่นแหละสติมาปัญญาเกิดนะคะแล้วก็พาใจกลับมาอยู่กับร่างกายบ่อยๆนะคะทุกแวบทุกการกลับมาอยู่กับร่างกายฐานกายบ่อยๆเนี่ยใจก็จะได้ทั้งความสงบด้วยและสติก็ทำให้ใจมีปัญญาความสว่างด้วยนะคะเหล่านี้แหละค่ะคือการให้ความรักความเมตตากับตัวเองคือการให้ความรักคุณภาพดีกับตัวเองนะคะหลายคนอยากได้ความรักกับตัวเองแต่ไม่ได้ให้ความรักคุณภาพดีกับตัวเองนะคะความรักมีหลายรูปแบบบางอันก็คุณภาพไม่ค่อยดีเนาะยิ่งรักยิ่งทุกข์เนาะแต่ความรักที่เป็นความรักที่เป็นความเมตตาเนี่ยมีความรักชนิดนี้เป็นความรักคุณภาพดีถ้ารักตัวเองในทิศทางเนี่ยชีวิตเราก็จะมีแต่ดีขึ้นนะคะใจเราก็จะทุกข์น้อยลงทุกข์น้อยลงทุกข์น้อยลงนะคะทุกจังหวะที่ใจทุกข์น้อยลงใจก็จะพบความสุขที่เป็นความสุขแท้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะและขอเชิญทุกท่านแบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์ที่ท่านเคยมีในชีวิตจริงจากท่านได้ฝึกความรักความเมตตากับตนเองก็เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ